My universe will never.
เอาละวันนี้อาจารย์จะมาสอน วิธีการ ขี่สัตว์นะขี่หมูนั่นเอง ไม่อยากได้เลย เอาละไปกันเลย มา เอาละนะ ตอนแรกต้องเธอก่อนเลยสไปเดอร์นี่กูติดตาม กูรอดได้ ไม่ไหวเลย คนต่อไปสลาม เงื้อเงื้อแดกแม่ง <laughs> เออกูเลิกละ ใช้ไม่ไหวไม่ไหว ผมไหมครับ ไปเลยเจ้าหมูน้อยหมูน้อย <laughs> ไอ้เหี้ยกูมาให้มึงตาย ครั้งที่แล้วยิงแม่ง ขอบคุณนะมึงจะเล่น ใช้ไม่ได้คน <coughs> จะมีใครใช้ได้บ้างเนี่ย เราเป็นเพื่อนกันนะโอเคได้ ไหนจำได้ไหมจอนตอนที่เราเล่นด้วยกันยังจำได้อยู่นะเพื่อน นะเป็นไงดีมากเฮ้ย ดีนะ ตาเธอแล้วล่ะซอมบี้ กูนี่ไม่ได้สักงานงานนี้แหละกูจะทำไม่ได้เอ๊ะไป เฮ้ยไม่ไหวแล้วกูหิวงามแดกแม่ง โอ้มึงก็อินกินคนอื่นจังเลย ตาเธอแล้ว ครับ ฮึบปุ๊บไป ไปเลยเย้โดนปะจ๊ะโอ้ใช้ไม่ได้จะมีใครใช้ได้มั้งเนี่ย แก๊สตาเธอแล้ว เอ๊ะโอ้ยหนักไอ้เหี้ยปล่อยกู เฮ้ยมันใครใช้ได้เลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ให้กูขึ้น มึงจะหนีกูทำไม ได้แล้ว กูอยากจะมาตายหมูเหี้ย ผลการสอบออกแล้ว ขอบคุณต้นฉบับจากนี้ด้วยนะครับผม